สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่น Auto Gladiator กันอีกครั้งนะครับนี่จากคลิปที่แล้วนะมีคนสอนผมมานะครับว่านี่เริ่มมาให้เราดูว่าอะไรมันโดนแบนบ้างนะครับ
Wow.
นี่สาย Fury โดนแบนนะ ก็ ulti กับคิดไม่โดนแบนนะครับงั้นผมเล่น Maiden แล้วกันนะครับอยากลองเล่น Maiden สาย ulti ดูนะ โอเค เจอตัวอะไรบ้างเนี่ย เรามาอ่าน skill ก่อนเลยดีกว่าครับทุกครั้งนะครับที่เราแปะ frost ให้กับศัตรูนะครับจะได้ mana คืน2หน่วยนะครับ
4,
โอเค
2, 1.
งั้นเราก็ควรจะมี frost ด้วยใช่ไหม เสก5 Ice Shard นะครับให้ร่วงลงมาใส่ศัตรูนะแล้วก็ในแต่ละชิ้นเนี่ย ก็คือจะทำ damage 40นะครับเป็น damage เวทเนาะ แล้วก็ทุกๆ15 stack ของ frost เนี่ยที่อยู่กับศัตรูนะครับจะเพิ่ม Ice Shard ไปอีก1อันนะครับ โอเคเราต้องเล่นสาย Frost นะ โอเค ก็เริ่มมาครับแล้วให้เราดูเนี่ยว่า Regen Evade แล้วก็ Poison เนี่ยโดนแบนนะครับ Fury ด้วย โอเค นี่คืออะไรเนี่ย ต้องเล่น ulti ด้วยใช่ไหม ulti กับ Frost ใช่ไหม ulti มาก็ได้ครับ
6, 5, 4, 3, 2.
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า Maiden เนี่ย Maiden เนี่ย ต้องเล่นสายอะไรนะครับ ผมว่าถ้าเกิดเล่น ulti กับ Frost เนี่ยก็น่าจะเก่งอยู่นะ ว่าได้ mana เร็วใช่ไหม ลองดูครับ โอ้ยแต่ Maiden ก็ตีเร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่ดูดิ damage ไอทิงเกอร์นี่เล่นสาย ulti แน่นอนครับ 100% นะ โอเคมีคนเล่น ulti หลายคนอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรครับ อุ้ยนี่ดีเลยเนี่ยหนึ่งนะอันนี้ทำอะไรได้ อ๋ออันนี้คือนี่เลยนะ ตัดสายไปตัดสายหนึ่งไปเลยนะแต่ว่าเราเอานี้ดีกว่าครับ เพิ่ม ไอ้นี่นะเพิ่มตังในแต่ละราวนะครับ อันนี้มาเลย ทุกครั้งที่เราโจมตีจะมีโอกาส 30% รีมานา เอานี้ด้วยครับ มันมีแต่สายอันติมานะผมเลยอยากรีบเอานะครับ <coughs> จริงๆก็อยากเก็บตังค์อยู่แหละ
9, 8, 7, 6, 5, 4,
ก็คือตอนนี้ผมจะเล่น
3,
ulti กับ
2,
Frost นะ
1.
Frost 4 ก็คือ Frost เนี่ยจะลด Attack Speed ของฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็การ Regen Mana ของฝั่งตรงข้ามด้วย 30% ของ เอ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่ 30% มันแค่บอกเพิ่มนะครับว่า 30% ของ Frost Stack เนี่ยจะถูกมันจะหายไปทุกๆวินะ ก็อันนี้ก็เป็นของทุกอันอยู่แล้วเนาะ น่าจะแพ้ครับ โอเควันนี้เขาเล่นสายอะไรอะ ทำไมเล่นอันติวะ โอเคตอนนี้เรานิ่งครับไม่มีอะไร อันติ ทิงเกอร์มันเก็บตังค์อยู่นะ
10, 9, 8, 7, 6, 5,
มันน่าจะได้พ่วงมาด้วยหรือเปล่า
4, 3, 2,
น่าจะได้พ่วงมาด้วยเฉย
1.
โอเค เจอตัวอะไรเนี่ย อ๋อ attack โห skill มันเยอะเนี่ย มันใช้ตังค์เยอะเลย น่าจะแพ้ครับ เป็นวาดกับ attack นะ ใช่ไหม โอเค แพ้อีกแล้ว โอเคครับ ตังเรา1,000แล้วนะ ตอนนี้ แล้วก็ ต่อไปเป็นลาวครีมนะครับ รอที่5เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์กันหน่อยดีกว่า เอ้ย อีเวนต์วันนี้อะไรเนี่ย ฟรี purchase golden coupon โอเค วันนี้ได้ Queen of Pain แล้วครับ โอ้ทุกครั้งที่ไล่ ulti นะ จะแปะ 20 stack Frost นะครับ แล้วก็ ทุกครั้งที่เราตีเนี่ยจะแปะ Frost 5 stack นะครับ มีโอกาส 50% เลยนะ ก็ดีอยู่อันนี้ อันนี้เป็นราวคิวครับ เราไม่รีบ stack Frost มันยังไม่ขึ้นเยอะเลยนะ แสดงว่าเราต้อง เนี่ย ผมว่าเรามาถูกทางนะครับ ก็คือ เราแปะ Frost ไปเยอะๆใช่ไหมเนี่ย แล้วพอเวลาเรา ulti เนี่ย ไอ้ stack มันก็จะลงมาเยอะขึ้นนะครับ หมายถึงว่า shard เนี่ยมันก็จะมีเยอะขึ้นนะ ทุกๆ15 ทุกๆ15 stack เนี่ยได้เพิ่มอีก1ชิ้นเลยนะ ผมถือว่าเยอะอยู่นะจริงๆอ่ะ มีอะไรมั้งเนี่ย ผมว่าเอานี้ดีกว่า มีโอกาส 20% ที่จะเพิ่มเลือด 6 นะครับ <coughs> นี้ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เลือด 400 ที่หายไปแปะ 20 stack frost โอเค apply 5 stack frost ทุกๆ 1 วิ เมื่อ crit เนี่ยจะแปะ 5 frost ไปด้วย
9, 8,
โอเค นิ่งครับ ไม่มีอะไรละ
6, 5,
เอานี้มาดีกว่า เลือด100เลยนะ
3, 2, 1.
จอยบอย ไมเดนเหมือนกันนะ Frost กับ Injury เหรอ คนนี้เล่นแปลกๆนะครับ หรือว่าเขายังแค่เก็บตังค์อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ โหแรงมากเลยเมื่อกี้เราตีแรงมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีมิดเหรอ ก็ไม่ได้ตีมิดนี่ ติดชิลแน่เลยโอ้โห โอเค อันติ โอเคครับ เรานิ่งไปก่อนเนาะ
10, 9, 8,
ขอดูคนอื่นมั่ง
6,
เขาเล่นอะไร Attack
4, 3, 2,
คนนี้ก็ได้อันติเยอะอยู่นะ Injury น่าจะแรงนะคนนี้ เขามีไอเทมอะไรไหม ไม่มี โหแรงมากเลยอะ โห talent เรามีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวขอเอานี้ก่อนอุ้ยอันนี้ดีเลยครับ อันนี้ดีกว่าครับ เนี่ยเราจะ boost ไปเนาะเลือกเสกแล้วเราก็ boost ไปก่อนเลยครับ boost ulti ไปก่อนเลยนะ โอเค แล้วก็อุ้ย Essence Flux ดีมากเลยอันเนี้ย มีโอกาส 15% นะครับที่จะเอ้ยไม่ใช่ 15% จะคืน mana 15% นะครับหลังจากที่เราไล่ ulti เลยนะ อุ้ยนี้ดีมากเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
10, 9, 8, 7,
โอเค
6,
โห
5, 4, 3, 2, 1.
โอเคครับ เมื่อกี้มันน้ำแข็งเยอะมากเลยนะ skill มันเยอะมากเลยผมเลยอัพไปหมดเลยนะครับ ได้หวาดได้เนี่ยทุก1วิจะแปะ injury เท่ากับ Frost Layer โอ้เอาเป็นว่าเก่งขึ้นเยอะครับ แล้วผมก็อัพ talent ไปด้วยนะ ไอ ulti เราแรงขึ้นครับ โหดูดิ แรงขึ้นเยอะเลยครับทุกคน เมื่อกี้มันมารัวๆนะ ผมเลยต้องอัพครับ เพราะว่าได้เปรียบอยู่นะ เราได้สมุดมานะครับ แล้วเราก็อัพอันนี้ไปนะ โอเค นี่ครับ เราอันนี้20แล้วนะ เป็น sec level 3นะครับ
9, 8,
หลังจากนี้ผมจะเรียกสายว่าตรงนี้ว่า
6,
sec นะครับ
5,
ก็คือเนี่ยจะเป็นเลเวลของ
4, 3,
sec นะครับ
2,
ตรงนี้
1.
sec level 3อันนี้ sec level 2 sec level 1 sec level 1อันนี้เลเวล0นะครับ ประมาณนี้ โอ้คนนี้ก็มี ulti เยอะเหมือนกันนะทิงเกอร์เนี่ยได้สมุดไหมก็ไม่ได้สมุดด้วย โอเค เรา skill แรงขึ้นเยอะเลยครับทุกคน talent นี้แรงมากเลยนะ เรามาดู talent ดีกว่า ผมว่า talent level 10ต้องเอาลบ 70% Ice Shard Interval นะ ทุกครั้งที่ไล่ ulti จะ ได้ stack shield นะ แล้วก็ crit แปะ frost ยังไม่ต้องดีกว่าครับ เอา economy ก่อนดีกว่า
10, 9, 8, 7, 6, 5,
อันนี้ลาว creep ด้วยนี่หว่า เกือบแล้ว
3,
เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้ว
1.
โอเค เราน่าจะชนะ creep ง่ายๆเลยครับ ว่าแต่ทิงเกอร์เขาแพ้รัวๆเลยนะ ก็ดีครับ ถ้าเกิดเขาตายก่อนเนี่ย ผมก็จะได้ ulti ง่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะกลับมาอยู่ในกอง deck นะ เขาเรียก pool ครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ผมจะเรียกว่าในกอง deck แล้วกันนะ <laughs> โอเค เราชนะ creep แบบง่ายๆ นี่เขาไม่ชนะด้วยว่ะ ทิงเกอร์ไม่ชนะกับไอ้จอยบอยไม่ชนะนะครับ Heaven's Halberd เอานี้ดีกว่าครับ อันนี้ดีกว่า วาดมันดีสุดในนี้แล้ว โอเค แล้วก็ Ice Shard Interval Damage โอเค วันนี้ทำอะไรได้เนี่ย 17% ที่จะ
10, 9,
โอ้ย ดีนะ
8, 7, 6,
โอเคครับ
5,
มีโอกาส 17% นะครับที่
4, 3, 2,
จะสร้าง
1.
Ice Shard มาทำ damage 60 หน่วยนะครับ ทุกครั้งที่เราแปะ Frost นะครับ ถือว่าเหมือน ulti เพิ่มเลยแหละ โอ้โหแต่มันมีนี่ว่ะ แย่แล้วทุกคน นับปะวะ โอ้โห นิดเดียวเอง มันมีรีเวอร์ปะเนี่ย ไม่ใช่ มันมีอะไรอ่ะ มี halberd ครับทุกคน halberd มันนี่มากเลยอ่ะ คือถ้ามันไม่มี halberd เมื่อกี้ผมชนะนะ ทุกๆ3วินะครับ หวานเนี่ยจะแปะ frost ไปด้วยนะ โอกาส 40% ที่จะคืน mana 3 mana นะครับ อุ้ยอันนี้ดีอยู่ ลดการ regen mana ของศัตรูนะครับ 8%
10,
ถ้าเราเจอทิงเกอร์นี่เราน่าจะดีอยู่นะครับ
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เจอใครเจอวอย อันนี้ที่หนึ่งเลยปะเนี่ย อันนี้ที่หนึ่งเลยนะครับ สายเลือด กับอะไรเนี่ย โหมันตีแรงจังอะ What What มันตีแรงจังวะ Oh my god อันนี้คืออะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้ดีครับ มีโอกาส 40% ที่จะหลบ damage นะครับ โอเค โอเค พอก่อนครับ
10, 9,
เรามีอะไรต้องอัพอีกไหมวาด
8, 7,
ว่ายังไม่ต้องก็ได้ครับ
6,
เรามาดู talent เวล15เราดีกว่าครับ
5, 4, 3, 2, 1.
โอ้โหถ้าเกิดเป็นอันฝั่งซ้ายนี่เราจะมีโอกาส stun นะครับ ถ้าเป็นฝั่งขวาเนี่ยเราจะIce Shard เราจะแรงขึ้นนะครับ น่าคิดนะ ผมว่าเราเอาแรงขึ้นดีกว่าครับ <laughs> ผมว่าเราเอาแรงขึ้นดีกว่า เพราะว่าไออันซ้ายเนี่ยมันจะแค่ stun 0.3 วินะครับ ทุกทุก100 stack เลยนะ ผมว่ามันก็เยอะไปหน่อยอ่ะ อันนี้จะแปะ stack 14 stack frost ทุกๆ1วินะ โอ้ยอันนี้ดีครับ โอเค
10,
เอาเนี้ยมีอีกอันนึงก็ได้
9, 8, 7, 6, 5,
แล้วก็
4,
ราวนี้แล้วราวต่อไปเรา
3, 2,
ต้อง save ตังค์นะครับ
1.
เพราะว่าเป็นราว creep ผมว่าตานี้ผมเล่นแบบมีแผนมากขึ้นเนาะ เฮ้ย เจอใครเนี่ย ไมเดนเหมือนกันนะ สายวาดกับสาย frost โอ้โห โอ้โห <laughs> Blade Mail โอ้ my god โอเค หลังจากที่เราไล่ ulti นะครับ ได้ mana คืน 30% เฮ้ย อันนี้ดีแล้ว แล้วก็โอเค อันนี้ก็ดีครับ เอามาด้วยก็ได้อะโอ้ยไหนบอกจะ save ตังค์ โอเค งั้นล็อกไว้ก่อนดีกว่าครับ
10, 9, 8,
อันนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะ
7, 6,
ทุกคน เพราะว่า
5, 4, 3,
180 damage เลยนะครับ
2, 1.
ทุกครั้งที่เราแปะ frost เลยนะ ทุกครั้งที่เราแปะ frost เนี่ยจะมีโอกาส 17% นะครับ ที่จะไล่เหมือนไล่ ulti แหละ เราต้องทาเลเวล15 จริงว่ะ เนี่ย -5 require frost to trigger ทำให้ ulti เราติดไอ้นี่ขึ้นนะครับ ติดง่าย เอ้ย เยอะขึ้นนะ คือนี่มันต้องการ 15 stack นะครับ ถึงจะเพิ่มมา1ชาร์จใช่ไหม แต่ถ้าเกิดลบไปเนี่ย โห เพิ่มอีกเยอะเลยครับ ตีนานนะเราอะ สายอะไรเนี่ย ulti เหมือนกัน เดี๋ยวไอ้นี่มัน ไอ้นี่ด้วยเหรอ มี multicast ด้วยเหรอ โหย ดวงล้วนๆมะเนี่ย เฮ้ย มันหนีไป อุ้ย Magic Amplify เฮ้ยผมว่านี้ดีกว่าว่ะ ถ้าเกิดเลือดเรา drop ถ้าเกิดเลือดเราน้อยกว่า 30% นะครับเราจะ ไล่ ulti อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ พอก่อนครับ ถือว่าดีอยู่นะ อยู่ไหนวะ ที่ผมเอาอะไรมาวะ
10,
อ๋อของนี่ไง
9, 8, 7,
ครั้งละรอบเอ้ยรอบละครั้งนะครับก็คือเนี่ยปล่อย ulti ไปเลย
6, 5, 4, 3, 2,
ถ้าเกิดเลือดเราน้อยกว่า
1.
30% นะครับ ถือว่าดีอยู่ เจอใคร ผมว่าน่าจะสู้ได้หรือเปล่า สู้ได้ก็แย่ <laughs> โอ้ my god ทำไมแรงจังอะ แย่แล้วครับทุกคน รัวๆเลยว่ะ โอเค เอานี้มาอีกอันหนึ่งก็ได้ เพิ่ม stack อันนี้นะครับ
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
เราจะเจอใครเนี่ย โอ้โห แล้วเจอวอย โอ้โห มี legendary แล้วครับทุกคน อุ้ย แต่เราก็เกือบได้อยู่นะ-10 โอ้ my god -10 โอ้โห หลบไม่ได้ด้วย โอเค ผมว่าเราต้องโลแล้วล่ะครับ อุ้ยทำอะไรได้อะ เอามาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอ่าน
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
โอเค
1.
เรามาอ่านอันนี้กันดีกว่า สร้าง Frost Matrix ทุกๆ1วินะครับ ทำ damage เท่ากับ โอ้ย40 บวก Frost Stack คูณ 0.8 นะ อุ้ยแต่ก็ยังแพ้อยู่โอ้ my god เฮ้ยผมจะสู้ใครไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ยผมว่าตอนนี้ผมก็เล่นดีอยู่นะเว้ย <laughs> แต่คนอื่นเขาเล่นดีกว่าแน่เลย อุ้ย หลบได้5หลบได้ใช่ไหมหลบได้ เฮ้ยนี่ดีครับทุกครั้งที่เราอันตีนะจะไล่150 damage นะครับดีเลยเนี่ย โอเคเรา talent นี่ครับ นี่ require โอเคถ้าเราแพ้นี่คือผมไม่รู้แล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ต้องล็อกเลย ภาวนาอย่าให้ตานี้เจอ เฮ้ยแต่เราก็ยังไม่ตายนี่ใช่ไหม
10,
ต่อให้เราเจอไอ้ที่หนึ่งก็เราก็ยังไม่ตายนะครับ
9, 8, 7,
โอ้เมื่อกี้เราโชคดีอ่ะที่เรานี่ได้นะครับ
6, 5, 4,
ที่เราหลบได้นะแต่ว่าก็ cooldown 2ตานะครับ
3, 2, 1.
หลังจากนี้2ตาเนี่ยเราไม่ควรจะแพ้เลยนะเพราะว่าเสี่ยงที่จะโดนมาก โอเคเรามาสู้จอยบอยนะสู้ได้ไหมเลือดหวาด400เฮ้ยทำไมมันไล่รัวๆเลยอะ โอเคเราชนะ ทำไมมันไล่รัวๆเลยอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคเดี๋ยวเราล็อกอันนี้ไว้ด้วยนะ อันนี้ดีครับเพราะว่าโอกาส 25% นะครับที่เราจะสตันศัตรูได้นะครับ
10, 9, 8, 7,
ตอนเราไล่อันติ
6,
ผมลืมบอก
5, 4, 3, 2, 1.
โอเคเราสู้ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเกือบชนะทุกคน แย่แล้วว่ะตอนนี้ต้องโลหมดแล้วครับ โอเคคนนี้ตายเราไม่ที่8แล้วทุกคน <laughs> อย่างน้อยเราก็ไม่ที่8ครับ อย่างน้อยเราก็ไม่ที่8แค่นั้น โอเคเราอันนี้มาอันนี้โอเคโอ้โหตังค์หมดอีกโอ้ my god ตอนนี้ขอร้องอย่าตายเลย อันนี้ขอร้องนะอย่าตายเลย ขอให้ได้อันนี้ก่อนได้ไหมอ่ะอันติเลเวล40ก่อนได้ไหมอ่ะ
10, 9, 8, 7, 6, 5,
แต่วอยตัวมันเก่งจังอะ
4, 3, 2, 1.
ตัวมันเก่งมากเลยครับ เจอใครเนี่ยโอ้โหผมว่าเราแพ้เราทุกคน อ๋อเรียบร้อยหลบได้ไหมขอร้องอะหลบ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  จุก จุกเหอะ จุก จุก อ๋อ จบแล้วครับทุกคน โอ้โหมันเกือบจะแรงแล้วว่า ทุกคน เกือบจะแรงแล้วเว้ย คือถ้าเกิดมีไอ้นี่นะเว้ยไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยถ้าเกิดเราได้เลเวลอันนี้เลเวล40ใช่ปะ เนี่ยแล้วเราได้อันนี้นะครับเริ่มมาเราจะไล่ ulti เลยเนี่ยอันนี้โกงมากนะ โอ้โหแค่นิด
10, 9, 8,
นิดเดียวเองอะทุกคน
7, 6, 5,
ก็ไม่เป็นไรครับ
3,
เราวันนี้ก็
1.
พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย